สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงบ่ายๆเย็นๆแบบนี้นะครับ มีข่าวว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยพิจารณาครับเซ็นฟรีแกเร็ธเบลนะครับ มีรายงานครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยหมายตาแกเร็ธเบลครับเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำหรับเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ก่อนหน้านี้เนี่ยเอเย่นต์ของเบลครับได้ออกมายืนยันว่านักเตะในการดูแลของตัวเองเนี่ยจะโบกมือลาเรอัลมาดริดครับหลังสัญญาของเขาจะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ เชื่อกันว่าเบลครับยังไม่เร่งรีบตัดสินใจอนาคตของตัวเองครับขณะที่ชะตากรรมของทีมชาติเวลยังไร้ความชัดเจนว่าจะตีตั๋วไปเล่นฟุตบอลโลกปลายปีนี้ได้หรือเปล่านะครับ มีรายงานครับว่าปืนใหญ่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในทีมที่กำลังพิจารณาเดินหน้าคว้าเบลครับมาร่วมทัพในฤดูกาลหน้า อย่างไรก็ดีครับรายงานนะครับระบุว่าเบลเนี่ยยังอยากไปเล่นให้กับคาร์ดิฟซิตี้ครับซึ่งเพิ่งการันตีอยู่รอดบนแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลหน้ามากกว่าที่จะย้ายสู่ถิ่นเอมิเรตสเตเดียมหรือว่าสนามของอาร์เซนอลนั่นแหละครับผม คาดกันว่านะครับหากทัพมังกรแดงผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้สำเร็จเนี่ยเบลก็อาจจะมองหาสัญญาระยะสั้นจากสโมสรใหม่เพื่อเรียกฟอร์มและรักษาความฟิตครับก่อนประกาศแขวนสตั๊ดเนี่ยหลังจบทัวร์นาเมนต์ช่วงปลายปีด้วย แข้งวัย 32 ปีครับแทบไม่ได้ลงเล่นให้กับราชันชุดขาวเลยนับตั้งแต่ 6 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโดยเขาได้เป็นตัวสำรองบนแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเพียง 2 ครั้งเท่านั้นนะครับสำหรับแกเร็ธเบลในตอนนี้ ตอนนี้ฟอร์มของเขามันขึ้นขึ้นลงลงสำหรับแกเร็ธเบลไม่เป็นตัวจริงครับไม่ใช่อยู่ในแผนทำทีมของคาร์โล อันเชล็อตติแล้วนะสำหรับแกเร็ธเบลก็เหมือนว่าอาร์เซนอลอยากได้ครับแต่ไม่รู้ว่าแกเร็ธเบลต้องการหรือเปล่านะครับก็ไม่รู้ว่าอนาคตของมังกรแดงจะเป็นยังไงด้วยสำหรับทัพเวลนะครับที่จะไปฟุตบอลโลกได้หรือเปล่าในช่วงปลายปีนี้ก็ไปดูกันครับช่วงเดือนมิถุนายนว่าจะได้ไปหรือเปล่าสำหรับทีมชาติเวลนะครับไปเพลย์ออฟเอานะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงบ่ายๆครับสวีดัสสวัสดีครับ